ราชการไม่ว่าบิดาหรือมารดาคนใดคนหนึ่งนะคะที่เป็นผู้ปกครองของหนูและลูกเป็นข้าราชการ ก็คือมีสิทธิ์เบิกค่าเล่าเรียนบุตรได้ เดี๋ยวเขาจะมีช่องให้ติ๊กนะคะ จริงๆเนี่ยตามกระบวนการก็คือผู้ปกครองที่มีสิทธิ์เบิกค่าเล่าเรียนได้เนี่ยจะต้องเสียค่าเล่าเรียนอยู่ที่ประมาณ2-3 พันไม่เกินนี้ แล้วก็ไปเบิกกลับมาได้เต็มจำนวน แต่ว่าที่ผ่านมา2 ปีก็ยังไม่มีการเรียกเก็บนะคะ ก็คือมีแค่ค่าแรกเข้าเท่านี้เท่านั้นเลยนะคะ ค่าประกันค่าบัตรค่าผู้พิการของกระดาษแผ่นแรกเนาะที่เดี๋ยวครูจะแจกให้นะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับผู้ปกครองเยอะคราวนี้เกี่ยวข้องกับนักเรียนบ้างระหว่างรอนะคะคุณครูพูดให้นักเรียนใจเต้นให้ก่อนเพราะประเดี๋ยวเนี่ยแผ่นที่คุณครูถืออยู่ตอนเนี้ยหนูจะต้องได้ไปแล้วหนูจะต้องเอาไปนอนกอดในช่วงหยุดยาวที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ ใช้อยู่บ้านยาวๆเลยนะคะ เป็นการห้องที่เราลงทุนในเรื่องของงบประมาณรายหัว คิดว่าน่าจะพอๆกับจุฬาภรณ์ด้วยซ้ำนะคะหรืออาจจะมากกว่านะคะ เราลงทุนให้ลงงบให้นักเรียนทำกิจกรรมอย่างเดียวเลยลูกไปต่างประเทศไปอะไรต่างๆ เราออกค่าใช้จ่ายให้หมดนักเรียนเตรียม pocket money อย่างเดียว มีด้วยนะคะนักเรียนจะต้องไปค่ายต่างประเทศหนึ่งครั้งค่ายตามจังหวัดครั้งหนึ่งแล้วก็ค่ายในจังหวัดแต่จริงๆค่ายต่างจังหวัดกับในจังหวัดมีเยอะนะคะไม่ได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่าค่ายต่างประเทศแล้วเราก็ส่งแข่งที่มาเลเซีย แล้วเดี๋ยวเมษายนนี้ไปของอินโดนีเซียอีกรอบนึงเพราะว่าเสาอาเซียนของอินโดนีเซียคือเสาวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์อาเซียนทั้งหมดอยู่ที่นั่นเขาจะเป็นสมาคมนักวิทยาศาสตร์เลย เราก็ส่งโครงงานเข้าแข่งขันระดับนานาชาติ เป็นการแข่งขันโครงงานแบบออนไลน์นะคะ เราจะอัดคลิปแล้วก็มีคณะกรรมการดูเราแบบ real time เราต้องจัดเวลาให้ตรงกับเขา เราส่งแข่ง
สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครอง และก็ลูกๆ คนเก่งที่มีความสามารถในการสอบคัดเลือกเข้ามาเรียนในห้องเรียนพิเศษ SME ของโรงเรียนบนรัฐราชกัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุงนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2564 ครับผอ.ก็ ขอแสดงความชื่นชมยินดีนะ กับท่านผู้ปกครอง นะครับ ที่มีลูก ที่มีความเก่งมีความรู้ สามารถผ่านการคัดเลือกมาได้ จากเด็กจำนวนที่เข้าสอบ 300 กว่าคน นะครับ 300 กว่า แล้วก็ คัดเป็นตัวจริง นะผอ.ก็ขอตอบว่าท่านตัดสินใจถูกครับ ทำไมจึงพูดอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นผอ.อรว.แล้วก็ต้องบอกว่าเรียนเองดีเนาะใช่ไหมครับถามว่าที่ผ่านมามีไหมมีครับ แต่ว่ายังไม่มาตรฐานเท่าที่ควร ท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านก็นำ รายได้ของอบจเนี่ย มาให้กับโรงเรียนบุญรัตน์นะครับสร้างห้องปฏิบัติการ นะครับชีวเคมีฟิสิกส์ดาราศาสตร์ซึ่งจะสร้างเสร็จคาดว่าประมาณเดือนกรกฎาคมจะเสร็จ ทันสมัยที่สุดนะ ในบรรดาโรงเรียนต่างๆในจังหวัดพัทลุงยกเว้นมหาลัย เพราะห้องปฏิบัติการนี้นะครับเราไป ดูแบบมาจากห้องปฏิบัติการโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ แล้ว ความทันสมัยมีมาก เหมือนอย่างลูกๆที่อยู่ม.1 เนี่ย เราก็มี4 ครั้ง นะ เพราะสื่อและอุปกรณ์นี่ขอให้ท่านผู้ปกครองสบายใจว่าโรงเรียนมีพร้อม ถ้าพูดถึงห้องเรียน เนี่ยจะมีห้องเรียนประจำสำหรับเด็กห้อง SME
ครับ เรียนท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านผอ.สมัยเชื่อมใจนะครับท่านคุณครูโสภาปาก กรีนนะครับ ผู้ช่วย รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับคุณครูเหมวันดำแก้วนะครับหัวหน้างานวิชาการนะครับ แล้วก็คณะครูแล้วก็ผู้ปกครองและลูกๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ขออนุญาตยืนเลยกันนะครับ เรียน 40-60 คนที่สอบได้เนี่ยมาจากหลายโรงเรียนมากๆมันสอดคล้องกับ กินขนมได้เลยครับอย่าเพิ่งเกรง แกะได้เลยครับผมอยากให้กินไปของท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรแล้วก็อบจนะครับคือการกระจายโอกาสให้กับลูกๆที่ ไม่มีโอกาส ซึ่งผมคือคนหนึ่งที่ไม่มีโอกาสนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะเรียนห้องพิเศษอย่างนี้หรอก เคยคุยกับตัวเองมาเสมอว่า ถ้าสมัยก่อนมีโอกาสได้เรียนห้องพิเศษอย่างนี้หมอก็หมอแพทย์ก็แพทย์แล้ววะเราก็เรียนได้ แต่เราไม่มีโอกาสจริงๆครับอยู่กับออกทะเล เลี้ยงวัวอยู่ความลำบาก ทีนี้ ที่ดีใจเพราะมาจากหลายโรงเรียนมากๆเพราะ ไม่ได้ ในความเป็นคุณครูในความเป็นอรวไม่ได้สนใจว่าลูกจะมาจากโรงเรียนอะไร พ่อแม่จะทำงานอะไร เพราะ โรงเรียนเลือกศิษย์ไม่ได้ เช่นเดียวกันศิษย์ก็เลือกครูไม่ได้ แต่สิ่งที่สนใจคือ ดีใจที่ได้กระจายโอกาสให้ผู้ปกครองได้ทั่วถึง เกือบ30โรงเรียนนะครับ ที่โรงเรียนออกไปแนะแนวแนะแนวแนะแนว เพราะกลไกสำคัญนั้นอย่าได้กังวลอย่าได้กลัว และที่นี่ ห้องเรียนพิเศษคุยกับผู้ปกครองว่า อย่าคาดหวัง ความสำเร็จที่เลิศหรูอลังการ บนพื้นฐานที่เราไม่ได้ปรับเด็ก ความหมายของผมหมายถึงว่า มามีไม่หมดที่คิดถึงว่าลูกฉันอย่างนั้น ผมเก่งอย่างนี้คนนี้ขยันหรือขี้เกียจ ในพจนานุกรมของครูไม่มีคำว่าได้คือฉลาดได้คนนี้โง่ฉลาดไม่มี ยิ่งเรียนคือ
ส่งเข้ามาร่วมนะคะเขาบินมาจากเนเธอร์แลนด์เลยคืนนั้นแล้วก็อยู่รับกัน 3-4 ทุ่มนะคะรถไฟบินเขามาลงช่วงเย็นแล้วก็ต้องอยู่รอจนเขามาถึงปุ๊บเขาก็ซ้อมนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีตุรกีด้วยนะคะตุรกีก็เข้าร่วมด้วยนะแข่งขันโครงงานและอีกประเทศหนึ่งปกติเขาไม่ค่อยมานะแต่รอบนี้เขามาคือเยอรมนี เยอรมนีก็ส่งโครงงานเข้าร่วมประกวดกับเราเหมือนกันแล้วในงานวันนั้นเนี่ยคนที่ต้องเป็น staff ของงานดูแลเพื่อนต่างชาติเอ่ยแขกผู้ใหญ่เอ่ยคือนักเรียนห้อง SME นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีโอกาสตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นทดแทนกันสมมติเกิดไม่ได้ไปต่างประเทศจริงๆนักเรียนก็จะมีโอกาสได้แข่งขันร่วมงานกับต่างประเทศข้างหลังเลยค่ะใช่นั่นแหละค่ะไปที่โต๊ะเลยลูกหยิบแล้วก็หยิบมาสองถุงได้เลยนะคะตามข่าวได้และจุดที่ต้องตามข่าวเป็นหลักเลยค่ะคือเว็บไซต์โรงเรียนนะคะเว็บที่นักเรียนสมัครคุณแม่เรียบร้อยเลยตัวเล็ก <laughs> แล้วคุณแม่